สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยมาร่วมกันที่จะมาทำบุญที่วัด
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิพุทธชยันโต
พุทธชยันโต
ค่ะ อยู่ที่ สมุทรปราการอยู่แถวสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิครับหนองงูเห่า
อ่า อันนี้ อ่าทางหนองงูเห่าก็คือพระที่
ที่พามาจากอินเดีย
ที่ อันนี้พระที่ท่านเอามาจากอินเดีย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปข้างในที่มีพระ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ครบทุกองค์นะครับ
อ่าได้ได้แล้วข้างในก็จะมีอีกนะคะ ซึ่งเป็นพระพระพุทธรูปที่แกะมาจากหินที่มาจากอินเดีย อ่าแล้วก็แล้วก็จากหินนะคะ แกะออกมาเป็นพระพุทธรูป แล้วก็เอาข้ามน้ำข้าม
ข้ามทะเลมา
ใส่ข้ามทะเลมาเลย
ครับเดินตามมาหน่อยครับจะได้ถ่ายพระ
อ่า ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อที่จะเอามาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้นะคะ
ครับ
อ่าสวยๆงามๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ แล้วเพื่อวันหน้าวันหลังจะได้พา
จะพาเพื่อนมา
เพื่อนๆมากราบไหว้ตอนนี้ท่านกำลังบูรณะวัดกำลังก่อสร้างวัดนะคะยังยังข้างบนเนี่ย
ครับ ครับ ร่วมทำบุญ
ค่ะข้างบนนี่ยังไม่เสร็จค่ะเราสามารถมาร่วมทำบุญมาสร้าง
ขณะนี้พูดตรงๆนะครับปิติขึ้นแล้วครับเนี่ยดู
ค่ะเราสามารถมาร่วมทำบุญสร้าง
แปลกจังเลย
ต่อเติมเนี่ยได้เป็นวิหารทานเป็นบุญใหญ่นะคะ
ครับ เดินเดินเดินด้วยนะครับ
เป็นบุญใหญ่เป็น
เดินช้าๆเดินช้าๆครับ
ค่ะเป็นวิหารทานซึ่งบุญใหญ่มากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูป
ครับ
องค์พระพุทธรูปซึ่งแสลงมาจากหินนะคะ
ครับ
อ่ามาจากมาจากอินเดียเลยแล้วคนอินเดียเป็นคนที่แกะสลักออกมาแกะสลักออกมาแล้วก็เอานำท่านมาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้
ครับ หมอเดินตามสิครับ ครับ
อ่าใส่เรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราได้มาดูกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะนำเพื่อนๆมาทำบุญด้วยกันเนาะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าอันนี้เรามาอันนี้เรามานี่อันนี้เป็น
เรามาเซอร์เวย์ทางก่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้จำลองมาจากพระพุทธพุทธคยาที่อินเดียนะคะ
ครับ
เนี่ยเอาเอาเอาตัว
ยืนข้างหน้าครับ
เอาตัวอย่างเอาตัวอย่างมาจากพุทธคยาที่อินเดียเลย
ครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นยอดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยอดสูงๆนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ยทั้งทั้งนี่เลยเป็นเป็นเหมือนพุทธคยาที่อินเดีย
ครับ ใช่ เราขึ้นไปมาแล้วเนาะไปกราบไหว้บรมพระบรมสารีริกธาตุ
อ่าอ่าได้ค่ะ ค่ะข้างบนจะมีพระบรมสารีริกธาตุ
พระพุทธรูปมันเป็นศักดิ์สิทธิ์มากเลยแล้วขึ้นไป
ครับ
ค่ะ
บนมี
ศักดิ์สิทธิ์
มีอะไรนะ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้ามาจากอินเดียเลย
อินเดีย
อ่า
แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่า
เชิญมา
สองท่านเอ่อมีปิติขึ้นไหมครับเนี่ย
ปิติขึ้นมากเลย
อืม
ขึ้นนะเนี่ยเนี่ยขึ้น
ขนลุกตั้งแต่เข้ามาตอนแรกละอ่า
รู้สึก
ตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายถ่ายอ่า
ครับ
องค์พระพุทธรูปที่เป็นหินแกะสลัก
ครับงั้นนำเลยครับ
อ่าอ่าเชิญเลยค่ะ อันนี้นำมาจากอินเดียเลยนะคะมาประดิษฐานไว้ที่นี่ค่ะ
นำเลยครับ ครับ ครับคุณหมอครับเดินด้วยกันสิครับ ไกด์เป็นไกด์นะครับ
ถ่ายไปเลยนะคะ
ครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ถ่ายไปเลย ค่ะ เราต้องถอดรองเท้าก่อน เมื่อกี้ตอนเรามาครั้งแรกมาถึงวัดนี้เราก็กราบ
มากลับว่าครั้งแรก
แล้วเราก็เดินเดินอ่า
เอ่อ
ทักษิณาวัดสามรอบ
ครับ
ค่ะรอบแรกเราก็สวดอิติปิโส รอบที่สองเราก็สวดคาถาจักรพรรดิพอรอบที่สามเราก็สวดคาถาเงินล้านพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะค่ะ
กระทางเงินล้าน ครับ ครับคุณหมอครับ
อันนี้ได้ครบสามรอบ
เชิญครับ
แล้วเราถึงจะขึ้นไปข้างบนโบสถ์
ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกระเบื้อง
เนี่ยค่ะ อ่า
อ่าทำบุญกระเบื้อง
ครับร่วมกันทำบุญ
อันนี้อ่ะ
ต่อยอดบุญ
อ่ะ
อันนี้
เข้าไปเป็นมงคล
อันนี้หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะครับ
อันนี้แกะสลักมาจากอินเดียเลย
ครับ
ค่ะแกะจากหินสลักแท้ๆเลยเนี่ยคนอินเดียเป็นคนแกะสลักมา
ครับ และอันนี้แหละครับ
อันนี้ได้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ค่ะนี่มาทางนี้คือพระพุทธรูปนะคะ
พระราชวัง
อ่านี่แกะมาจากอินเดียเลยนะคะจ้ะ
ครับใช่ครับ
ค่อยถ่ายไปถ่ายไปเรื่อย
ครับโอ้นี่
ๆนำมาจากนำมาจากอินเดียเลยนะคะแล้วหิน พระองค์ท่านนี่องค์ท่านนี่เป็นหินเลยนะคะองค์ท่านเป็นหินใหญ่ๆเลยเป็นหินอ่อนใหญ่ๆแล้วเขาก็แกะสลักออกมาเป็นแต่ละองค์ละองค์
เป็นหินอ่อน ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้นำเพื่อนๆมาร่วมทำบุญกันที่นี่นะ
เป็นหินศิลาดำ ฝีมือศิลปินของชาวอินเดีย นำลงเรือข้ามทวีปมาเลยข้ามมหาสมุทร มาสู่วัดเนี้ยค่ะ
ครับ
เออ
อันนี้อันนี้หลวงพ่อที่เมื่อกี้บรรยายแล้วครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับอันนี้
อันนี้คือใช่หมดเลยค่ะ
ใช่ครับมาจากนี่
ใช่หมดเลยค่ะ
นะครับ โอ้องค์พระองค์ท่านสวยมากเนาะ
อ่าสวยสวย
ครับ
อันนี้รูปตอนที่พระพุทธเจ้าท่าน
อ๋อ
อ่าท่านนั่งอ่าไม่ไม่ท่านนั่งปป
วันนี้ผ่าน เอ่อตรัสรู้
ไม่
ปฏิบัติ
ยังค่ะยัง
อ่ะปฏิ
อ่าปฏิบัติ
ยังยังช่วงที่ว่า
อดอาหาร
อ่า ยังยังอดอาหาร
ค่ะ
อ๋อยัง
ยังอยู่ยังแบบใครว่าสุดโต่งอยู่
ปง
อ่า
อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังยัง
ยังไม่ยังไม่ครับครับ
เริ่มแรกเริ่มแรก
อ่าเริ่มแรก
ถอยรถถอยรถออกไปหน่อยครับ
อ่าถอยรถ
ไม่เป็นไรหมอเดี๋ยวเราก็
ไม่มีเขาอยู่เขา ชี้อยู่ คุณถอยไปเดินข้างหน้าหน่อยเพราะมันโป๊ะแป๊บเดียว
ค่ะ
อ่ะบอก ครับ อันนี้หลวงหลวงพ่อองค์ดำ
อ่าหลวงพ่อองค์ดำค่ะ
ครับ
หลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธรูปนี่มาจากนู่นหมดเลยอันนี้ เด็กพ่อหลอกหลอกเก้า
อ๋ออ่าใช่